โอเคกันเลยนะฮะ ก็สวัสดีกันเลยนะฮะ วันนี้นะครับก็มาพบกับผมนะครับ ในรายการ Aum gamer กันอีกเช่นเคยเลยนะฮะ วันนี้นะผมก็จะมา เล่น Minecraft พี อี ฮะ Pocket Edition เวอร์ชันตัว หนึ่งจุดศูนย์จุดห้า ตัวเต็มเลยนะครับ ก็วันนี้จะมาเล่นเซิร์ฟเวอร์นะครับ โชว์กาก คุณผู้ชมอาจจะเห็นอาจจะเคยเห็นคนโชว์เทพนะครับ สำหรับผมแล้วนะครับ ผมจะมาโชว์กากครับ ไม่เชื่อจะลองดูได้นะครับ โอเคเข้าเซิร์ฟเวอร์นะ รอไป เซิร์ฟอะไรวะ เข้ามั่ว เออ เข้ามั่วไปลืม เฮ้ย ไม่ใช่สกายวอลเปล่า ลืมอ่านนะฮะ เราก็เข้ากันไปเลย โอ้ยรอนานมาก การถ่ายคลิปจะอาจจะทำให้ Minecraft ผมแหลกนะฮะ อืม เวลาถ่ายคลิปอะมันจะแหลก เฮ้ย โอ้โห นี่มันสกายวอลนี่หว่า โอเค สกายวอล สกายวอล สวัสดีเพื่อน กูมาโชว์กาก กูมาโชว์กากหวัดดีหวัดดี กูมาโชว์กาก ทุบลงไปเจอ ไม่มีหาอะไรทำมาทุบเล่นอ่ะทุบเล่น เอาไอ้ห่าเกมเริ่ม เอาของก่อนเท่าที่มี เฮ้ยเอาแค่นี้เก็บไป มาปึ๊บปึ๊บไดมอนด์มา เฮ้ยอย่าบังดิเออ โอเค มามา เออมามา เอาเกงนี้มาโอเค เอาขวานมาสำรอง ใส่ใส่ ปึ๊บโอเค มันฝ่ายตรงข้ามเราไม่มีหาอะไรเลย ที่ไม่จัดการมัน ตรงกลางนี่มันมีอะไร เราไปกันก่อนเลยนะฮะ เฮ้ยเอาสูงก่อนดีกว่า ไม่สูงเดี๋ยวพลาด เดี๋ยวแม่งมารอตี ในครั้งก่อนนะครับผมผมตีคนตายได้คนหนึ่งนะครับ แล้วผมก็ ตาย ยังขอใช้อะไรตีก็ไม่รู้ฮึบเตรียมขวานไว้เลยเฮ้ยนั่นไงนั่นไง อ่า รอเขาสู้กันเสร็จก่อน แม่งไม่สู้เว้ย เฮ้ย สู้ดิสู้ดิ สู้ดิเอ้ย ว่ามึงไม่สู้กันวะ อ้าว เนี่ยออกเกม อู้ เออเสร็จกู เอ้า ไอ้ห่านึกว่าไม่อยู่ แม่งเดินตกไปแล้ว แม่ง มาโชว์กาก นะโห โชว์กากแต่ผมเห็นคนเดินตกไปเองอะครับก็โห แม่งเช็คเค ภาพติดตาเลยครับ แม่งเดินตก เฮ้ยเจอเออดูก่อน ใครตุยหลังเราไหม โอเค ไม่มีเว้ย ตอนนี้เหลือใครอยู่วะ อ่าเนื้อมีชิ้นเดียวแดกแป๊บ โคตรห่าไอสัตว์เดินตกเอง ไม่รู้ผมจะมีพลาดเดินตกหรือเปล่านะฮะ วิกางเกงเหล็กน่าจะดีกว่านะ ดีกว่าโซ่ป่ะ ลูกธนูไม่ต้องเอามา ไอห่าเอาขวานมา ไม่มีไม้หาอะไรเลย อืม โอเค ใส่งี้ปุ๊บถือขวานเหล็กปึ๊บ ไม่มีไม้เลยเหรอวะ กล่องที่ กล่องไม่มีไม้เลย มีเนื้ออยู่ไม่เอาเนื้อดิบมาก็ได้ แอปเปิลเออดีดีดีแอปเปิลแอปเปิล ดาบไม้มาใช้เล่น ไข่ปลาเขาไม่ได้ติดบั๊กกู ต้องเอามาติดบั๊กไข่ ผมติดบั๊กไข่นะฮะ ผมเนี่ยชอบบั๊กไข่เลยปลาไม่ปลาไม่ปลาไม่ได้เลยนี่ฮะปลาแล้วไม่ออก เออ ไข่มาเพื่อนั่นแหละ ที่ผมคิดเอามาเพื่อ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมีคนหลอยด้วยธนู ปึ๊บปึ๊บปึ๊บดูข้างหลังปึ๊บอืม ทำไมมันเงียบเหงาจังเลยนะแถวนี้ ไม่มีหาอะไรสนุกเลยเหรอ แหม่ ในกล่องมีอะไร วัวเนื้อแกะแล้วกัน ใช่เหรอ <coughs> เนื้อวัว เออ เนื้อวัวไม่ใช่เนื้อแกะ น่า ฝั่งทางด้านนั้นน่าจะมีคนอยู่นะ กล่องนี้มีไม้ไหม สติ๊ก เอามาเพื่อ ธนู อ้าวเพื่อไง เหลือลูกดอกไว้อีกเกาะหนึ่ง แหมกูอุตส่าห์เจอลูกดอกลูกศร หันก่อน เดี๋ยวแม่งมีชอบมีคนตุ๋ยอะ รู้ไว้ก่อนรู้ไว้ก่อนที่ที่ โดดไปโดดไป จะมีใครอยู่ตรงไหนไหม เออทำไมไม่เจอเลยวะ ไอ้ห่า บุกเกาะเลยไหม แม่งนี้บล็อกไม่พออีก แล้วกูจะเอาบล็อกจากไหนเนี่ยไอ้เหี้ยไม่มีบล็อกพอ อ่า เออแถวนี้ก็นะ อ้าวเฮ้ย อะไร อ้าว อ้าว ไอ้ห่า อะไรวะ มึงบอกคนอื่น ชนะ กูยังไม่ตาย คือผมไม่เข้าใจสกายวอลนะครับ ก็ถ้าเกิดใครรู้ก็ช่วยบอกผมด้วยนะฮะ ใต้ล่าง description ได้เลยครับ เออ กูยังไม่ตายเลย คือมันเกี่ยวกับอะไร ความตายก็อะไรอีก เออ เออ เฮ้ยเซิร์ฟเวอร์ กูไม่เข้าใจมันจริงๆว่ะ แหลกเลยฮะ สักรอบไหม จะลองรอบสองดูว่าจะตายไหม <laughs> แม่งนั่งจูบกันยังไงเนี่ย ดูดู จูบกันสบายยังเอ้าไอ้เหี้ยกูเสือก กูไปแล้วกูไปแล้ว <laughs> แม่งอย่างกระจูบกันนี่ฮะเข้าใกล้ชิบหายจูบกันแน่นอน ไปยิงโอ้โห โอเค โอ้โหไอ้เหี้ยอะไรชิบหายเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยแพ้แน่เลยตอนนี้กูแหลกเกิน โอ้โหเอาอีกแล้วไว้สัตว์ ผมเคยแพ้กับด่านนี้ เพราะผมโดนตุ๋ย ดีดีดี ดีไม้มาดีดีดี ขั้นแรกใส่ชุดเกราะ อาวุธมีอะไรไม่มีเฮ้ย อ๋อลืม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  ข้างใต้นี่ยังมีนะครับ อ้าวไอ้ห่าเจ็ดตุ๊กแมน อ๋อมีอีกฝั่ง มีเหอะเออนี่แหละ เดี๋ยวก่อนนะ เอานี้ดีกว่าน่าจะทนดีกว่าปึ๊บปึ๊บเหล็กเต็มตัวยกเป็นเท้าโอ้โห ย่องย่องจุบย่องย่องฮึบย่องย่อง ย่องย่องฮึบฮึบเฮ้เสร็จกู ไอ้หานั่นกำลังไป ไม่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  ไอ้ห่าอะไรชิบหายเลยมันไปก่อนแน่เลย ตกเฉยเลย กูตกเฉยเลย อ้าว อ้าว คุณผู้ชมครับ บักแดกกูแล้ว บักแดกอ้าวไอ้เหี้ย อ้าว แม่งชนะอีกแยะ ไอ้ห่ามีคนแฮกปะเนี่ยไอ้เหี้ย ยังไม่ตายก็แพ้ไอ้เหี้ยอะไรวะ คุณผู้ชมครับ แม่ง คือ ใครแม่งแฮกวะ ว่ามันแฮกแน่เลยวะ ถ้าเกิดผมเจอนี่ผมจะมาประจานให้ดูเลยนะเนี่ยไอ้ห่า เล่นอยู่ดีๆแพ้เฉยเลย แม่งบอกคนอื่นชนะ แล้วกูไม่ชนะได้ไงเนี่ย ดูชื่อก่อนนะฮะ แล้วชื่อกูไปไหนวะเนี่ย อ้าว และไม่มีชื่อกู แล้วไม่มีชื่อกู อ้าว แล้วกูมาแข่งที่อะไรเนี่ยไม่มีชื่อกูอีกสกายวอลเอ้ย เพิ่มเพิ่มชื่อกูไปแล้วมั้งนะกูก็เล่น โอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และก็ถ้าคลิปผมดีหรือไม่ดีอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปด้วยนะครับสวัสดีครับ บาย เจอแฮกโดน